มาเร็วไปไวอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าจะส่งลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ส่งเขมราฐเด้อขึ้นรถเรียบร้อย ไปละไป เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเปลี่ยนเจ้าของใหม่เด้ออยู่กับเจ้าของใหม่ครับ ไปไปไปอีละอุ้ยขึ้นรถก็ง่ายอุ้ยเพจมันใหญ่เถอะ ปื้อปื้อเลยเอาขึ้นดีๆอีละขึ้นดีๆ ไปเขาในเขาในอีก แดงจึงเครื่องเง่าอาดลาด งัวอนาคตครับงัวอนาคตลูกช็อกโกแลตครับ หลายๆท่านก็โทรมาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ มีแต่ผู้โทรครับตัวนี้เพราะว่านผันหาได้ตัวเดียวครับเมื่อนี้ครับ ตอนนี้พ่อว่านกำลังเตรียมท่าไปหาอีกครับ ลูกช็อกโกแลตครับ ได้บอแสมาอีกแล้วพ่อว่าน
สายใหม่อีกแล้ว
เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งก่อนครับ เขมราฐครับ เจ้านี่อุดหนุนแล้วเป็นรอบที่สามครับวันนี้ครับ บ้านขามป้อมครับ ไปเบิ้งตอนลงงัวน้ำกันครับวันนี้ครับ
สายใหม่อีกแล้ว
โทษเป็นเศร้าบ่พ่อว่าน
เออเป็นเจ้า
โอ้เป็นเศร้าสายแหละพี่น้อง คักหลายลูกช็อกโกแลต ดังแล้วพ่อว่านดังแล้วครับ ดังแห้งแล้วพ่อว่านนี่ มาหอดจอดถึงครับตำบลขามป้อมครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับ ผู้ซอยเพิ่นอุดหนุน น้ำพ่อว่านครับ มารอบที่สามแล้วเด้อครับ ผู้ซอยหยังครับ ผู้ซอยอันเด้อพี่น้องครับ หลายคนอาจสิฮู้จักดีครับ บ้านขามป้อมครับ อุดหนุนเป็นรอบที่สามแล้ว มันก็สิเอาอีกเรื่อยๆอยู่ดอกครับถ้ามักถ้าถือใจครับเอาลงมาอีละลูกช็อกโกแลตของพ่อว่าน มาเร็วไปไวครับตัวนี้ครับพุ่นน่ะ เนื้อหนังดีขนาด นี่คือผู้โชคดีอีกแล้วครับ หลังจากโทรเศร้าก็สายหาพ่อว่าน เป็นโทรสายแหลกก็เอาไปเลยครับ พี่น้องครับ เขาข้ออีนะเขาข้อเขารัก ไป เขาข้อเขารักเด้อ คำคูณคำคูณครับ ซื้อมาบองไว้ครับ พี่น้องครับบองไว้ เดี๋ยวก็ใหญ่ กินอาหารเป็นแล้วตัวนี้ นี่ น้องปีใหม่ของบ่าวตึงครับนี่ครับ นี่ครับกำลังอ้วนครับ นี่ คุณน่ะ
คันผู้ใด มากระทู้มาก
เออใครสนใจก็โทรมาเด้อก็มีผู้โทรอยู่ได้ล่ะ นี่ น้องปีใหม่ครับ อ่าปล่อยปล่อยเลยก็ได้มั้ง <laughs> อ่ะอีละ น้องปีใหม่เด้อใครสนใจครับโทรหาผู้ซอยเพิ่นได้ พี่ พอขายเพิ่นกะสิขายครับพี่น้องครับพอปล่อยเพิ่นกะสิปล่อย นี่ รุ่นน้อยก็มีครับรุ่นน้อยก็มีมักรุ่นใดนี่ รุ่นน้อยก็มี เดี๋ยวใส่เบอร์โทรผู้ซอยเพิ่นไว้เด้อ พี่น้องมักตัวใดก็โทรมานี่ ราคาใต้หมื่นก็มีหมื่นขึ้นก็มี พูดนะ ผู้ซอยอันเนาะครับเนาะ ผู้ซอยอันครับพี่น้องครับ บ้านขามป้อมตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัด
ครับผม
อุบลราชธานี
น้ำมันบะไดบ่
โทรหาผู้ซอยเพิ่นได้
น้ำ บาดาลนี่นะครับ
ดินน่าเห็นเป็นอัน
ไปมักงัวน้อย
ครับผมน้ำน้ำใช้ดีนะครับ
พูน มักตัวใดพี่น้องโทรมาเด้อหาผู้ซอยเพิ่นได้ครับพร้อมแบ่งปันครับ
ครับแม่ใหญ่ก็มีครับ
พร้อมแบ่งปันพร้อมส่งมีรถส่งก็มี
มีส่งก็มี
ไปยินทำ
โทรหาบ่าวตึงก็ได้ครับ
พูนน่ะ แม่ใหญ่ก็มีเด้อนี่ แม่พันธุ์ใหญ่ พอพันธุ์ก็มีครับงัวรุ่นครับตัวนี้พอพันธุ์ นี่ อันนี้รุ่นน้อยตัวนี้บ่พอหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับราคา
รุ่นนี้บ่พอหมื่น <laughs> เอา
สี่พันเจ็ด กับห้าพันเจ็ด
โอ้สี่พันเจ็ดกับห้าพันเจ็ดพี่น้องเอาไปยกชุดเลยก็ได้เด้อนี่ครับ
ผม
ยกชุดเลยก็ได้
ต่อได้ครับต่อรองได้ครับ
คุณน่ะต่อรองได้อีกครับว้าพอดีครับรุ่นนี้พอดีครับ สี่พันเจ็ดกับห้าพันเจ็ดครับพี่น้องครับ งัวแม่เพศเมียมาทั้งสองตัวเด้อพี่น้องนี่ เพศเมียมาทั้งสองตัว อาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ผู้ใดนี่ครับน้องต้นโพบ่ครับบาย เดินทางกลับก่อนครับพี่น้องครับสนใจโทรมาหาผู้ซอยเพิ่นได้ เพิ่นมีบริการส่งคือกันครับ สวัสดีครับผม